ปัจจุบันโลกวิทยาศาสตร์มีความก้าวหน้าและพัฒนาขึ้นมากตามลำดับ มีการค้นพบสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติอย่างมากมายทั่วโลก และสำหรับวงการแพทย์เหล่านักวิทยาศาสตร์ต่างพยายามคิดค้นหาวิธีสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆให้กับมนุษย์เพื่อเป็นการป้องกัน บ้างก็คิดค้นหาวิธีการกำจัดและการจัดการกับเชื้อโรคร้ายแรงที่เป็นภัยคุกคามและฆ่าชีวิตมนุษย์มาแล้วอย่างมากมาย โดยเฉพาะมะเร็ง ซึ่งนับได้ว่าเป็นโรคร้ายแรงที่คุกคามและฆ่าชีวิตผู้คนสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก และนี่เองคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้วงการแพทย์ทั่วโลกให้ความสนใจกับการคิดค้นการเพิ่ม TH17 ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีความสำคัญต่อการป้องกันและชะลอการขยายตัวของมะเร็ง ในวันนี้วงการแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างตกตะลึงกับผลงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทย ที่ก้าวล้ำหน้าและสามารถคิดค้นการสร้าง TH17 และการสร้างสมดุลของภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ด้วยสูตรสารธรรมชาติจากพืชไทย โดยเฉพาะสารสกัดอันทรงคุณค่าจากมังคุดราชินีผลไม้ไทย โดยพบว่าสูตรธรรมชาตินี้สามารถใช้ปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันในลักษณะที่ไม่สมดุลต่างๆให้กลับคืนสู่สภาพสมดุลได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถเพิ่ม TH17 ได้ในระดับสูงที่จัดการกับเซลล์มะเร็งได้อย่างปลอดภัย และในวันนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังและชื่นชมผลงานวิจัยจากฝีมือและมันสมองของคนไทย ขอเชิญทุกท่านพบกับสองผู้ดำเนินรายการ รองศาสตราจารย์ดร.เสรีวงษ์มณฑาและคุณตระการพันธุมเลิศรุจีได้ณบัดนี้
ในส่วนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้น ก็มีความยินดีและก็มีความภูมิใจในความวิริยะอุตสาหะของทีมนักวิจัย นะครับในส่วนต่างๆนะครับในการที่จะร่วมวิจัยและผลักดันไปกับทางบริษัทนะครับในการที่จะนำให้เกิดผลิตภัณฑ์และสามารถนำผลิตภัณฑ์นั้นใช้ในคนได้ใช้ในการทดสอบทดลองเพื่อป้องกันผลประโยชน์นั้นก็คงจะ ดังที่ผมได้กล่าวแล้วว่าก็คงจะเกิดสำหรับพวกเราคนไทยด้วยกันนะครับ
ในเดือนพฤศจิกายน 2552 ดร.ดองจาก MD Cancer Research Center University of Texas พยายามพบว่าเซลล์เม็ดเลือดขาว TH17 หรือ T helper 17 มีความสามารถในการป้องกันและจัดการกับเซลล์มะเร็ง และได้พยายามเพาะ TH17 ในปริมาณมาก เพื่อนำมาทดลองใช้กับผู้ป่วยตั้งแต่นั้นมา แต่ยังไม่ได้มีการบรรลุถึงเป้าหมายในปีต่อมาครับดร.คาร์ลจูน จากอีกฟากหนึ่งของทวีปคือ Abramson Cancer Center University of Pennsylvania ได้ประสบความสำเร็จในการสร้าง TH17 แล้วนำ TH17 ไปรักษามะเร็งเม็ดเลือดขาวทำให้เม็ดเลือดขาวหายจากมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้2 ใน 3 ราย รายที่เหลือเพียงอาการดีขึ้น ในช่วงแตกวิธีการทั้งหมดยังไม่สามารถควบคุมได้อย่างได้มาตรฐาน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ความพยายามในลักษณะเดียวกันจากนักวิจัยอื่น ก่อให้เกิดผลข้างเคียงและนำไปสู่การเสียชีวิตของผู้ป่วย กล่าวโดยสรุปว่า แม้ว่า TH17 จะระงับและจัดการกับเซลล์มะเร็งแต่วิธีการนำไปใช้รักษาผู้ป่วย อย่างปลอดภัยยังไม่ประสบความสำเร็จที่แน่นอนต้องมีการพัฒนาต่อไป ในประเทศไทยครับ TH17 ได้มีบทบาท ในการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งมาแล้ว ตั้งแต่ปี 2551 ซึ่งเป็นผลจากการร่วมวิจัยพัฒนาของนักวิทยาศาสตร์สหวิชาการ และองค์กรและองค์การที่สนับสนุนการวิจัยต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน นวัตกรรมการใช้สูตรสารธรรมชาติในการสร้าง TH17 เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตในผู้ป่วยมะเร็งนี้เป็นความสำเร็จครั้งแรกของโลก
อาการมันอ่อนเพลียร่างกายอ่อนเพลีย
อืม
แล้วก็ง่วงนอนง่าย
อ่าฮะ
โดยเฉพาะเรื่องการปัสสาวะเนี่ยจะฉี่บ่อยแต่ไม่มากกระปิบกระปอย
อืม
บางครั้งก็มีเลือดปนออกมา
ครับ
มาอีกสักอาทิตย์หนึ่งคุณหมอก็ตัดเนื้อเยื่อตรงต่อมลูกหมาก
ครับ
เราไปตรวจ
ไปตรวจดูเลยว่ามันเป็นเนื้อร้ายไหม
ใช่ผลปรากฏว่าแจ็คพอต
เป็นแน่
แน่ๆค่าที่ออกมาผมมาทราบทีหลังว่าเป็น100 NGMN
NGML อ่าฮะ
ครับแต่ว่า
ของคนปกติ
ของคนปกตินี่เขาจะไม่ให้เกิน4หลังจากที่กลับจากฉายรังสีแล้ว ประมาณ1 อาทิตย์
ครับ
มาอยู่บ้าน3 เดือน
ครับ
จึงได้ย้อนกลับไปโรงพยาบาล
คือระหว่าง3 เดือนนี้ก็มีรับประทาน
ออกกิน
BIM ไปแล้วด้วย
ทานอาหารBIMอย่างต่อเนื่อง ทานต่อเนื่องเลยครับ
แล้วก็กลับ ไปตรวจค่าดัชนีบ่งชี้มะเร็ง
กลับไปตรวจ ใช่ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างครับจาก100
จาก100เนี่ยเหลือ31กว่า
เหลือ31 ภายใน3
ครับ
เดือน
ภายใน3 เดือน
เสร็จแล้ว
ครับ หลังจากนั้นผมก็
อีกกี่เดือน
อีก2 เดือน
อีก2 เดือน ซึ่งก็รับประทานBIMเป็นประจำ
ผล ทุกวัน
ฮะทั้งเม็ดแล้วก็ทั้งแคปซูลแล้วก็แบบชนิดน้ำ
ผมก็ ทั้งเม็ด และแคปซูล ครับ ผมไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เหลือ 1.8
จาก31เหลือ 1.8
ครับ 1.8 ตรงนี้ ทำให้ทุกคนทราบข่าวดีใจกระโดดโลดเต้นกัน เป็นอย่างมาก
ปัจจุบันละฮะ
ปัจจุบันครั้งสุดท้ายเนี่ยไปตรวจเมื่อเดือนมกรา
เมื่อมกราปี55นี้
ครับเหลือ 0.82 ครับ
ต้องบอกว่ามหัศจรรย์
มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ
คิดว่าเป็นเพราะการฉายรังสีหรือคิดว่าเป็นเพราะBIM
เพราะว่ากินเป็นเพราะBIM
ตอนนี้สุขภาพก็แข็งแรงดีครับ
ถ้าถามว่าคุณภาพชีวิตเปลี่ยนไปไหมจะบอกว่าไงคะ
ถ้าเปลี่ยนนี่ก็เปลี่ยนจากเดิมนะ
ค่ะ
ตอนนี้ใช้ชีวิตก็เข้าห้องน้ำทานอาหารอะไรช่วยเหลือตัวเองได้หมด
อ๋อก็แสดงว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเยอะไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมากมาย
ครับ ครับไม่ไปพาคนอื่นเดือดร้อน
ผมย้อนเล่าอาการของพี่แดงให้อาจารย์ฟังและคุณผู้ชมด้วยคือเป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลืองขั้นที่4แล้วก็อยู่ในระยะแพร่กระจายแล้ว
อ่า อืม อืม
เพราะว่ามันไปกินจนถึงกระดูกต้นขา
ตอนที่มันกินกระดูกเนี่ยอาการเป็นยังไงเพลียเดินไม่ไหวอะไรยังไงไหม
ค่ะ ใช่ใช่คือว่ามันจะมีอาการเมื่อยเมื่อยมากๆตอนหลังมันจะมีต่อมน้ำเหลือง
อ่า
ที่ขาหนีบเนี่ยค่ะประมาณ 2-3 เซนมันปูดขึ้นมา
อืม
ก็ทำกายภาพบำบัดมา
อืม
ก็ไม่หาย
จนกระทั่งเจอว่าต่อมน้ำเหลืองมันปูดขึ้นมาก็เลยรู้ว่าเป็นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะแล้วก็
แล้วตอนนั้นใช้ไปมากน้อยแค่ไหนจึงรู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราละ
ค่ะถ้าถามถึงว่าความรู้สึกสดชื่นกระชุ่มกระชวยเนี่ยก็รู้สึกได้ตั้งแต่สักอาทิตย์แรกๆค่ะ
สัปดาห์แรก
ค่ะเอ็กซเรย์อีกทีนึงก็เห็นกระดูกงอกขึ้นมาช่วงนั้นก็ประมาณ3 เดือน
เปรียบเหมือนพี่สุเทพบอกว่าตอนเริ่มรักษาเป็น0ตอนนี้ก็ถือว่า 98% แล้วค่ะ
โอ้โห เหลืออีก 2% เอง
ประเมินผลครั้งสุดท้ายเนี่ยเอ็กซเรย์กระดูกแล้วมันติดดีหมดแล้วค่ะ
ไปครับ
มันเหนื่อย
เหนื่อยเพลียไปเลยป้ายไหนบรรลุเลยครับ
ครับลุกขึ้นไม่ได้นะฮะ
ครับลูกเอามาหาหมอมันก็มาหายครับมันก็เป็นอิดเป็นอ่อนเป็นเพลียอย่างเก่านะครับอยู่แม่สักเกินเดือนกว่าๆนี่ครับแล้วเปิ้นส่งผมมาเอกที่สันปะตองครับเปิ้นว่าเป็นก้อนเนื้อครับ
เป็นก้อนเนื้อ
ครับ
ที่ปอด
ที่ปอดถึงสองข้างครับ
ขนาด
7 เซนครับ
7 เซนติเมตร
เอาผมไปฉีดคีโมครับฉีดยาฉีดไป ชุดแรก12เข็มครับชุดที่2ได้5เข็มครับ
อีก5เข็ม
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ชุดลงเลยครับ เกียบปิ๊กบ้านเก่าแล้วครับแล้วหมอเพิ่นว่าน้อง ป่อน้องนี่จะอยู่ไปแห่งได้3 วันเด้อหมอว่าปอดป่อบดีแล้วลมหายใจมีน้อยไม่ได้นะหมอมาเอาแล้วหมอส่งปีกบ้านกินไปประมาณสัก10 วันครับ
ประมาณ10 วัน
10 วันมาหูสึกว่าดีขึ้นกินข้าวลำขึ้นมาครับ
ผ่านมากี่เดือนครับ
6 เดือนมานี่แล้วครับ
6เดือนมาแล้ว
ผมกินมานี่ได้6 เดือนมานี่แล้วครับ
โอ้โห
ครับ
เดินทางมากรุงเทพเป็นยังไงบ้างครับ
มาเป็นอย่างมาเป็นอย่างครับสบายดีทุกอย่างเลยครับ
สบายดีทุกอย่างนะครับ
ครับ
วันนั้นผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็เจอกับนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งคือศาสตราจารย์ดร.วัชระผมก็เล่าให้อาจารย์วัชระฟังว่างานของเรามันเป็นอย่างนี้อาจารย์วัชระบอกน่าสนใจเอ๊ะอาจารย์ แล้วมันทำอย่างนี้ได้ยังไง ผมก็เลยบอกว่าอาจารย์วัชระ อาจารย์ช่วยตอบให้ผมได้ไหม
เราก็ต้องการศึกษาว่าสารสกัดธรรมชาติสูตร BIM ที่อาจารย์พิเชษผลิตขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วมันมีผลหรือควบคุมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันจริงหรือไม่อันนี้คือโครงการวิจัยที่เราศึกษานะ เราได้ทำการศึกษาดังนี้นะฮะโดยการให้อาสาสมัครซึ่งเป็นคนปกติ ให้กินผลิตภัณฑ์ BIM นะฮะซึ่งผลิตภัณฑ์ BIM ที่ศึกษานั้นเป็นทั้งชนิดแคปซูลกับชนิดน้ำถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มซึ่งกิน BIM ก็คือแท่งสีน้ำเงินกับกลุ่มซึ่งเป็นกินผลิตภัณฑ์หลอกซึ่งเราเรียกว่า placebo เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นสีแดงเราจะเห็นได้ว่า BIM เนี่ยดูเหมือนว่าจะไปกระตุ้นการทำงานของเซลล์ TH17 สูงมากก็คือมีการหลั่งสารที่เรียกว่า IL-17 ในปริมาณสูง ในขณะเดียวกันผลิตภัณฑ์นี้ยังไปกระตุ้นให้เซลล์ชนิด TH1 ทำงานสูงกว่าคนที่กิน placebo นะฮะ TH2 นี้ดูเหมือนว่าผลิตภัณฑ์ BIM นี้ไม่ได้มีผลเท่าไหร่ยกเว้นมีการกระตุ้นสาร L6 แต่ในความเป็นจริง L6 เป็นตัวเสริมฤทธิ์ให้สร้าง L17 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Treg หรือ Regulatory T cell นี้ก็พบว่าผลิตภัณฑ์นี้มีผล ในการกระตุ้นให้สร้าง IL-9 ซึ่งมีฤทธิ์ไปยับยั้งเซลล์อื่นได้บ้างนะครับ ในบ้าง ส่วนในกลุ่มซึ่งกินน้ำนะครับน้ำมังคุดเนี้ยเราให้กิน1ขวดต่อวันนะครับก็แบ่งอาสาสมัครเป็น2กลุ่มเหมือนกันกลุ่มหนึ่งได้กินของที่เป็นน้ำมังคุดจริงอีกกลุ่มหนึ่งเป็นน้ำหลอกนะครับ ผลก็พบว่าน้ำมังคุดนี้ ดูแท่งสีส้มคือได้กินน้ำมังคุดแท่งสีน้ำเงินนั่นคือกินยาหลอกนะฮะก็คือพาซิโบ ซึ่งจะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์น้ำมังคุดไม่ได้กระตุ้นการทำงานของเซลล์ TH1 TH2 หรือ TH17 เลยและดูเหมือนจะไปลดการทำงานของ TH17 ด้วยนะฮะ แต่มันจะไปเพิ่มการทำงานของ Treg เพราะฉะนั้นจากการศึกษาทั้งหมดนี้จึงพอที่จะสรุปได้ว่าสารสกัด BIM เนี่ยไปมีผลต่อระบบภูมิไปมีผลต่อการทำงานของ T helper cell เราพบว่าเม็ดแคปซูลนี้น่าจะกระตุ้น TH17 ได้ดี ในขณะที่เป็นน้ำนะฮะ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้กระตุ้น TH17 แต่เหมือนจะไปเพิ่ม T-Rex เล็กน้อยนะครับ
ตอนนี้ถ้าให้สรุปก็คือสรุปได้ว่าการนำ TH17 มาขยายในหลอดทดลองแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปในผู้ป่วยเนี่ยก็ยังไม่ได้ประสบผลสำเร็จและปลอดภัย อย่างแท้จริงนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีการทดลองต่อๆไปนะคะ ซึ่งทำกันค่อนข้างมากนะคะในอเมริกา ทีนี้ในประเทศไทยของเราตั้งแต่เราได้เริ่มทำผลิตภัณฑ์ BIM นะคะ ก็มีการ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ BIM เนี่ยออกไปแพร่หลายทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็มีผู้ป่วยจำนวนมากที่ ได้รับผลิตภัณฑ์ BIM เนี่ยของศูนย์วิจัย เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตนะคะ แล้วเราก็พบว่าผู้ป่วยก็รู้สึกดีขึ้นเหมือนที่ได้ฟังไปใน VTR เมื่อตะกี้นะคะเพราะฉะนั้น ทาง ศูนย์วิจัยของอาจารย์วัชระเนี่ยที่ได้ทำมา ก็ได้พบว่าผลิตภัณฑ์ BIM เนี่ยเพิ่ม TH17 ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคาดว่าการที่ผลิตภัณฑ์ BIM เพิ่ม TH17 เนี่ย สิ่งนี้เองที่เป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยในโรคมะเร็งหรือโรคอื่นๆที่ใช้ผลิตภัณฑ์ BIM แต่ทำไม ทานผลิตภัณฑ์ BIM แล้วมันไม่เกิดฤทธิ์ข้างเคียง ถ้าจะให้ฟังจากอาจารย์วัชระเมื่อตะกี้ก็คือว่า น้ำมังคุดและตัวผลิตภัณฑ์ BIM เองได้เพิ่ม T regulator เข้าไปด้วยนะตัว T-reg ซึ่งเป็นตัวควบคุมไม่ให้ TH1 TH2 หรือ TH17 มากเกินไป ซึ่งอันนี้มันจะเป็นปรับไปตามธรรมชาติของร่างกาย เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เห็นฤทธิ์ข้างเคียง ทีนี้เนื่องจากมันมี ผลที่ออกมาเช่นนี้นะคะเราก็อยากจะพิสูจน์ ให้เห็นแท้จริงว่า เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นคำบอกเล่าของผู้ที่มีประสบการณ์การใช้ใช่ไหมคะเราก็อยากจะพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่าเอ๊ะมันเพิ่มชีวิตเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งจริงหรือไม่ เราก็เลยได้ไป ติดต่ออาจารย์สุมิตรานะคะ
ผลการวิจัยนะคะ เราก็พบว่าคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเนี่ยซึ่งเป็นเกณฑ์หลักของเราเนี่ย ดีขึ้นในส่วนใหญ่นะคะ ในแง่ของการรอดชีพเนี่ย ก็มีผู้ป่วยอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งรอดชีพยาวกว่าที่เราคาดการไว้ ก็คือว่ารายหนึ่งเนี่ยก็อยู่ได้เกือบ 20 เดือนที่ยังตอนนี้ยังทานผลิตภัณฑ์อยู่นะคะ แล้วก็อีกรายหนึ่งก็คือคุณลุงที่มานำเสนอ